สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยคลิปนี้นะคะ ครูตาก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำแบบฝึกหัดเช่นเคย ซึ่งวันนี้แบบฝึกหัดที่เราจะทำนะคะ คือแบบฝึกหัดในหัวข้อเรื่องคำควบกล้ำนะคะ เมื่อวานเด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดคำควบกล้ำไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมาทำแบบฝึกหัดคำควบกล้ำอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัดทั้งหมดสองหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสองหน้าที่คุณครูคุณครูพูดถึงคือหน้าไหนบ้างนะคะ อ่าเด็กๆ ระหว่างนี้เด็กๆหยิบเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย แบบฝึกหัดที่เราจะทำวันนี้ก็คือในหน้าที่ หกสิบหก นะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบหก กับหน้า หกสิบเจ็ด สองหน้า เรามาทำหน้า หกสิบหก ก่อน หน้า หกสิบหก นะคะ เขาให้เติมอักษรตัวรอเรือ ลอลิง และก็วอแหวน ลงในช่องสี่เหลี่ยมว่างๆนะคะ ให้เป็นคำควบกล้ำที่ถูกต้องสมบูรณ์ อย่างเช่นข้อแรกคำว่าช้างพลาย ตัวอะไรหายไปคะ ตัวลอลิงใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมลอลิงลงไป ข้อที่สองคำว่าไม้กวาด คำว่าไม้กวาดตัวอะไรหายไป ตัววอแหวนใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมวอแหวนลงไป ข้อที่สามคำว่ากระโปรง กระโปรง ดูซิกระโปรงตัวอะไรหายไป รอเรือใช่ไหมคะ ทั้งสองช่องเลย เด็กๆก็เติมรอเรือลงไป ข้อที่สี่คำว่าไขว่คว้า ตัวอะไรหายไปคะ วอแหวนใช่ไหมคะ ก็เติมวอแหวนลงไป ข้อที่ห้าคำว่าปลดปล่อย คำว่าปลดปล่อยตัวอะไรหายไปคะ ลอลิง เด็กๆก็เติมลอลิงลงไปทั้งสองช่องเลย ข้อที่หกคำว่าครอบครัว ครอบครัว ตัวอะไรหายไปเอ่ย ดูซิ อ่ะคำว่าครอบครัวง่ายๆ เด็กๆลองเติมดูซิว่าตัวอะไรหายไป ต่อไปข้อที่เจ็ดของขวัญ ตัววอแหวนหายไป แล้วก็ข้อที่แปดคำว่ากล้าหาญ กล้าหาญ ต่อไปข้อเก้าคำว่ากว้างขวาง ตัวอะไรหายไป เด็กๆก็เติมลงไป แล้วก็ข้อสิบ ตรึกตรอง ตรึกตรอง ทีนี้พอทำหน้านี้เสร็จแล้ว หน้าหกสิบหกเสร็จแล้วทั้งสิบข้อ มาดูหน้าหกสิบเจ็ด หน้าหกสิบเจ็ด เขาให้เราคิดแล้วก็เขียนคำควบกล้ำลงในช่อง ช่องแรกเป็นคำที่มีรอเรือกล้ำนะคะ รอเรือกล้ำ ช่องที่สอง ลอลิงควบกล้ำ แล้วก็ข้อที่สาม วอแหวน ถ้าเด็กๆไม่อยากคิดคำใหม่ง่ายๆเลย มาดูในหน้าหกสิบหก แล้วลองแยกดูซิว่าคำไหนหนึ่งถึงสิบเนี่ยมีคำไหนที่เป็นรอเรือควบ ลอลิงควบ แล้วก็วอแหวนควบ เด็กๆก็แยกแล้วก็มาใส่ในตารางในช่องหกสิบเจ็ดได้เลยนะคะ สามารถดูคำในหน้าหกสิบเจ็ดมาแยกใส่ในช่องหกในหน้าที่หกสิบเจ็ดได้เลยแต่ละช่องที่เป็นรอเรือควบ คำไหนลอลิงควบ แล้วก็คำไหนวอแหวนควบนะคะ เอาคำในหน้าหกสิบหกมาใส่ได้เลย วันนี้ทำทั้งหมดสองหน้า หกสิบหก แล้วก็หกสิบเจ็ดนะคะ เรื่องคำควบกล้ำก็คือคำที่มีรอเรือควบ ลอลิงควบ แล้วก็วอแหวนควบนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์เหมือนทุกครั้งเลย สวัสดีค่ะ